ประเด็นร้อนนะคะ เรื่องของหุ้น ไอ ที วี คลิปรายงานการประชุมมันไม่ตรงกันตอนนี้กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็น Talk of the Town เลยนะ เพราะไปเกี่ยวข้องกับการเมืองโดยตรง แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับการเข้าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาหรือไม่อย่างไร วันนี้เราคุยกันคุณผู้ชมคะชวนคุยเรื่องของเกมซ่อนเงื่อน พิธาจุดพลุ ไอทีวีคืนชีพแผนสกัดสู่นายกรัฐมนตรี
ฮะ คือคุณพิธาก็บอกว่ามันมีความพยายามจะฟื้นคืนชีพปลุกผีจากหลุมเอาไอทีวีขึ้นมา
ค่ะ
แล้วบอกว่าให้ทำธุรกิจสื่อซะจะได้ไปเอาผิดคุณพิธาในฐานะถือครองหุ้นสื่อทีนี้ถ้าเกิดเรามาไล่เลียงย้อนดูท่านผู้ชมโอ้โหเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันแทบจะเป็นมหากาพย์กันไปแล้วนะมาตั้งแต่มีเอกสารมีหลักฐานมีบันทึกรายงานการประชุมสุดท้ายบอกเอามีคลิปอีกที่ไม่ตรงกับรายงานการประชุมตอนนี้พอจะเรียกว่าสู้กันทางเอกสารสู้กันทางหลักฐานมาดูหน่อยกันละกันท่านผู้ชมครับทำไมการถือครองหุ้นสื่อมันสำคัญขนาดนั้นแล้วเรื่องนี้มันจะไปจบกันที่ตรงไหนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าไปดูฮะเนี่ยฮะอันนี้คือเป็นเอกสารรายงานการประชุมผู้ถือหุ้น เวลาเขาประชุมก็ต้องมีคนคอยบันทึกอ่าอันนี้วาระที่หนึ่งวาระที่สองรับทราบผลการดำเนินงานการประชุมรอบที่แล้วนู่นนี่นั่นไปอันนี้คือเป็นเอกสารวาระที่เก้านะฮะเขาบอกว่ายังดำเนินการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทก็คือทำสื่อทีนี้ตอนแรกมีการเปิดเอกสารตัวนี้มาทุกคนก็เอาแล้วไงเอกสารบันทึกการประชุมเนี่ยมันสามารถมาอ้างอิงได้ก็บอกยังทำสื่ออยู่จนกระทั่งมีคลิปออกมาแต่คลิปเนี่ยเหมือนที่อาจารย์สมชัยโพสต์ที่เราให้ฟังเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยมันคนละเรื่องเดียวกันเลยสิฮะ
ค่ะ อืมนี่นะคะ คือเอกสารระบุว่ายังอยู่ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ก็คือทำสื่ออยู่ของบริษัท แต่คลิปที่ปรากฏออกมาเนี่ยนะคะ ลงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกตอนนี้ยังไม่ดำเนินการใดๆ รอให้คดีความสิ้นสุดลงก่อน โห พอมีประเด็นเรื่องของเอกสารรายงานการประชุมมันไม่ตรงกันกับคลิป โอ้ เป็นเรื่องค่ะ
ฮะก็ทาง InTouch นะครับในฐานะที่เป็นบริษัทเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะของ ไอ ที วี ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เขาก็เลยออกหนังสือเลยบอกเดี๋ยวต้องไปเร่งค้นหาข้อมูลนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะว่าไอ้ตัวการทำเอกสารการจัดทำเอกสารรายงานการประชุมกับคลิปที่มันไม่ตรงกันเนี่ยมันมีเหตุผลกลใดอย่างไรบ้างหลายคนก็บอกคลิปที่ออกมาเนี่ยมันเป็นคลิปสามนาทีเฉพาะประเด็นไอ้ตรงหลักๆก็คือวาระที่เก้าอาจารย์สมชัยบอกอยู่ที่ปลายหน้าสิบสามต่อหน้าที่สิบสี่ในเอกสารการประชุมหลายคนก็บอกงั้นเปิดคลิปตัวเต็มเลยได้ไหมล่ะเอามันตั้งแต่เริ่มการประชุมเลยแนะนำใครแบบไหนเอาอย่างนั้นมาเปิดเลย
ค่ะ วาระหนึ่งเลย ค่ะ
คำถามคือมีคลิปหรือเปล่าเพราะว่าได้มันถูกถอดออกไปจากระบบแล้ว
อืม
หรือจะมีผู้ถือหุ้นท่านไหนที่ล็อกอินเข้าไปนั่งดูแล้วเนี่ยมีคนทำอัดเป็นคลิปออกมาด้วยเหมือนกันไหมถ้าเปิดมาทีเนี้ยมันจะชัดเจนเลยครับท่านผู้ชมฮะ
คือประเด็นเอกสารไม่ตรงกับคลิปเนี่ยมันร้อนมากร้อนลามหนักมาถึงตลาดหุ้นนะคะอย่างที่บอกไป InTouch เนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ ไอ ที วี เมื่อวานนี้ราคาหุ้น InTouch ลงไปแรงมากเลยนะปิดการซื้อขายเนี่ยต่ำที่สุดของวันวันนี้เปิดการซื้อขายยังลงต่อ แล้วไม่พอค่ะ หุ้น Gulf Energy ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ InTouch ปรับตัวลดลงในการซื้อขายเมื่อวานนี้ด้วย เดี๋ยวรอการชี้แจง อีกหนึ่งจุดที่ให้สังเกตนะคะ คุณคิมซึ่งเป็นผู้บริหารของ InTouch เองนะคะ ออกหนังสือฉบับนี้มาบอกอยู่ระหว่างการตรวจสอบ แล้วขณะเดียวกันคุณคิมเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นประธานการประชุมนั่งหัวโต๊ะการประชุมผู้ถือหุ้นของ ไอ ที วี เมื่อเดือนเมษายนนี้ด้วย ขยับไปดูกันต่อคุณผู้ชม นี่ค่ะ คือมีคำถามว่าแล้วประเด็นเรื่องของปลุกผี ไอ ที วี ใครกันเล่าที่พูดถึงคนแรก ใครคะ
ฮะ
นี่เลย
ครับคือเจ้าตัวเนี่ยท่านผู้ชมครับก็มั่นใจคุณพิธาเพราะว่าเขาต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินใช่ไหมฮะเจ้าตัวก็บอกว่าคือที่ผ่านมาก็มั่นใจนะในเรื่องข้อกฎหมายแต่คืออนาคตมันก็มีความเป็นไปได้อยากจะฟื้นคืนชีพ ไอ ที วี ขึ้นมาแล้วถ้าเกิด ไอ ที วี ถูกปลุกให้คืนชีพจริงๆนะมันจะมีประเด็นไงไม่ว่าด้วยผลกลใดเขาก็เลยตัดสินใจโอนหุ้นในทายาทเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละครับคือเขาจะอธิบายว่าก่อนหน้านี้ ไอ ที วี คือไม่ได้ทำสื่อแล้วเพราะไม่มีหลายคนก็ไปในโลกออนไลน์ใช่ไหมเอ๊ะถ้าเกิดอยากจะดูช่อง
ค่ะ
ไอ ที วี ไปดูตรงไหนล่ะก็เขาไม่มีไงเพราะฉะนั้น ไอ ที วี ก็ไม่ได้ทำสื่อทีนี้คุณพิธาก็บอกอ่ะก่อนหน้ามันไม่มีแต่ถ้าเกิดจะฟื้นคืนชีพ ไอ ที วี ขึ้นมาทีเนี้ยกลับเป็นว่าเขามาทำสื่อทีหลังเดี๋ยวจะมีประเด็นก็เลยโอนหุ้นให้ทายาทก่อนเนี่ยแหละฮะก็เลยเรียกว่าเอาออกไปจะได้ป้องกันปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นอ่ะคุณพิธาก็อธิบายไว้แบบนี้เนี่ยนะครับ
ใช่ หลายคนมองว่าคุณพิธาเนี่ยอ่านเกมขาดอ่านเกมทะลุก็เลยมีการโอนหุ้นออกไปก่อน แต่อย่างที่บอกนะคะ
ฮะ
คุณพิธาเนี่ยเป็นคนแรกที่ชี้เป้า ชี้เป้าเลยบอกว่า ไอ ที วี เนี่ยอาจจะมีการฟื้นคืนชีพเป็นสื่อนะคะ แล้วถ้าไปดูเองเนี่ยบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนยังคงเป็นสถานะบริษัท ตอนนี้เขามีการฟ้องร้องกับทางสปน.อยู่นะ เรื่องของการยกเลิกสัญญาสัมปทานที่ทำไว้กับ ไอ ที วี นะคะแต่ขณะเดียวกันค่ะ ดูเหมือนว่ามันเริ่มมีสัญญาณอะไรมาทำให้คุณพิธาเนี่ยสังเกตการถึงขั้นบอกมีการโอนหุ้นกลับไปให้กับทายาทแบบนี้คุณผู้ชม ประมาณสักเมษายนนะคะเมษายนเนี่ย ไอ ที วี ชนะคดีในศาลปกครองกลาง คดีเนี่ยอยู่ในชั้นศาลปกครองสูงสุดนะคะ แล้วเดือนมิถุนายนเดือนนี้ล่ะค่ะ คาดว่าศาลเนี่ยนะคะจะมีคำวินิจฉัย แถมมีแนวโน้มว่า ไอ ที วี จะชนะด้วย นั่นหมายความว่าอะไร ถ้า ไอ ที วี ชนะ หมายถึงว่าจะมีโอกาสมีสิทธิ์กลับมาทำธุรกิจสื่อได้อยู่นะคะ แล้วปรากฏช่วงประมาณเนี่ยค่ะคือมีการรับข่าวว่าฟื้นคืน ไอ ที วี หวังผลทางการเมืองของคนบางกลุ่ม ขณะเดียวกันเห็นบอกมีการรวมตัวกันนะคะ หาข้อมูลกันใหญ่เลย กลายเป็นการทำงานงานข่าวทำข่าวนำเสนอข่าวเชิงลึกเรื่องของเบื้องหลัง ไอ ที วี ด้วยนะ
ฮะ
สัญญาณทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะเป็นสัญญาณที่บอกว่า ไอ ที วี อาจจะ comeback กลับมา
คืออธิบายท่านผู้ชมแบบนี้นะเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวจะบอกว่ายังไม่ได้กลับมาแล้วจะมีประเด็นหรือเปล่า
ค่ะ
คืออันนี้คือสัญญาที่ทำกับสปน.เขามีการฟ้องร้องกันใช่ไหมครับชนะไปแล้วตอนนี้อยู่สูงสุด
อืม
รอผลก่อนแต่อันนี้เป็นเรื่องของสัญญาแต่นักกฎหมายบางท่านก็ต้องไปดูด้วยว่าไอ้คำว่าถือครองหุ้นสื่อ อาจจะมิได้หมายถึงทีวีอย่างเดียวอาจจะหมายถึงกิจการอื่นก็ได้ก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานของ ไอ ที วี ที่มีการจดแจ้งเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายเงื่อนหลายแง่ฮะเพราะฉะนั้นเวลาเสพข่าวหรือดูข่าวต้องดูให้ดีว่าตอนเนี้ยเขากำลังหยิบยกประเด็นไหนมาพูดเรื่องของสัญญาสัมปทานที่มีการมีข้อวิวาทกันกับทางสปน.หรือเปล่าหรือบอกว่าการทำสื่อเนี่ยมันหมายถึงสื่ออื่นๆที่ก่อนหน้าก็มีบอกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ไอทีวี เองก็พยายามจะหาธุรกิจใหม่ๆทำด้วยเนี่ยนะครับอ่ะขยับไปอีกท่านผู้ชมครับทีนี้โอ้โหนี่ฮะคุณนิกต้องบอกว่าตอนนี้ประเด็นตั้งคำถามเยอะเอ๊ะคุณนิกเข้าไปเนี่ยไปยังไงมีความตั้งใจหรือเปล่าตัวเองก็เป็นผู้สมัครอีกพรรคหนึ่งมันไปจบที่คุณนิกหรือเปล่าคือทั้งคุณนิกทั้งคุณภานุวัฒน์เนี่ยนะฮะอย่างที่บอกไปว่าร่วมประชุมเมื่อ ยี่สิบหก เมษายนแล้วก็ตั้งไปตั้งคำถามตอนนั้นแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นบรรทัดที่มีปัญหา หุ้น ไอทีวี มีการดำเนินกิจการธุรกิจสื่ออยู่หรือไม่แล้วในบันทึกการประชุมมันก็คำตอบแบบหนึ่งในคลิปมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เลยกลายเป็นต้นเรื่องจากเอกสารที่ถูกหยิบยกมาเป็นน้ำหนักในการที่จะไปกล่าวหาคุณพิธากับ
ค่ะ
คลิปที่ออกมาบอกเอ๊ะแล้วทำไมเอกสารมันถึงไม่ตรงกัน
ใช่หลายคนมีคำถามเหมือนกันนะและคุณนิกเป็นใครคือคุณนิกแสงสิรินาวินเนี่ยนะคะเป็นอดีตผู้สมัครสสของภูมิใจไทยแต่ว่าก่อนหน้านี้แกเคยลงในนามของอนาคตใหม่เมื่อปี
ฮะ
หกสอง ก่อนจะสอบตกนะคะล่าสุดในทีมข่าวของเราเนชั่นทีวีไปสัมภาษณ์เลยค่ะสัมภาษณ์แบบจับเข่าคุยกัน exclusive เลยนะคะกับคุณนิกถามถึงประเด็นเรื่องของการถือหุ้น ไอทีวี คุณพิธาค่ะได้คำตอบมาว่าคือมีคำถามว่ามีใครอยู่เบื้องหลังคุณนิกหรือเปล่าออกมาเปิดโปงประเด็นเรื่องของ ไอทีวี แบบนี้คุณนิกตอบแบบนี้คุณผู้ชมเซนง่ายๆเลยผมจะเป็นนอมินีใครผมจะไป control ไอทีวี ให้เกิดความบังเอิญในช่วงนั้นหรอผมเนี่ยแค่มีจุดยืนอยากจะให้ประชาชนได้เห็นเหรียญทั้งสองด้านและก็เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับภูมิใจไทยเป็นในนามส่วนตัวล้วนๆอันนี้เป็นคำให้สัมภาษณ์ของคุณนิกนะคะขณะเดียวกันการให้สัมภาษณ์ของคุณนิกเนี่ยมันมีจุดหนึ่งอะน่าสังเกตแล้วก็น่าไปขยายความต่อนะคะคุณนิกยืนยันแบบนี้บอกว่าการประชุมวันนั้นเนี่ยการประชุมผู้ถือหุ้น
ฮะ
ไอทีวี ยืนยันว่าประธานในที่ประชุมพูดจริงพูดจริงที่ว่า ไอทีวี ยังคงทำสื่ออยู่ค่ะคุณนิกบอกมันอยู่ในช่วงประมาณไม่เกินวาระที่ห้ามันไม่ใช่ในวาระที่เก้าคือประเด็นที่กำลังถกกันเนี่ยคุณผู้ชมคะถ้าไปดูในคลิปที่มีการแชร์กันออกมาในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะจะเห็นว่าในคลิปเนี่ยมันเป็นวาระที่เก้าเป็นวาระอื่นๆหมายความว่าอะไรวาระอื่นๆเนี่ยมันเป็นวาระที่ผู้ถือหุ้นเนี่ยสามารถตั้งคำถามอะไรก็ได้กลับมายังบริษัทแล้วประธานที่ประชุมรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถตอบคำถามนั้นๆได้เลยแล้วในคลิปจะเห็นว่ามีการถามคำถามว่า ไอทีวี ยังเป็นธุรกิจสื่ออยู่หรือไม่แต่ว่าฝั่งของคุณคิมซึ่งเป็นประธานการประชุมวันนั้นนะคะบอกว่าอยู่ในช่วงของการดำเนินการแต่คุณนิกให้ข้อสังเกตว่าผมเนี่ยเห็นเลยผมจำได้วันนั้นมีการพูดว่าทำธุรกิจสื่อจริงๆแต่มันไม่ใช่วาระที่เก้าแถมบอกอยู่ไม่เกินวาระที่ห้าด้วยเอออันนี้ต้องไปขยายความต่อนะฮะ
ฮะ อ่ะขยับกันไปท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้อย่างที่บอกไปว่า ไอทีวี เฉพาะหุ้นสื่อเนี่ยนะครับ โอ้ <coughs> โหมันมีอีกหลายเรื่อง ที่มีการพูดคุยกันใช่ไหมฮะกับทางสปน.จะจบแบบไหนอย่างไรถ้าชนะขึ้นมาเออเราจะได้กลับมาทำไหมถ้าเกิดกลับมาทำก็แปลว่าเจตจำนงในการทำธุรกิจของบริษัทก็คือทำสื่ออยู่แล้วเพียงแต่ยังไม่ได้ทำเพราะมันมีประเด็นอยู่ใช่หรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคงต้องเป็นเรื่องของพยานหลักฐานแล้วก็ไปถกกันในศาลแล้วล่ะฮะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนแต่ถ้าเกิด
ค่ะ
คิดเอาไว้ก่อน ถ้าทั้งเรื่องนี้ทั้งเรื่องการโหวตเลือกนายกมันไปแล้วมันเป็นทางตันคุณพิธาไปไม่ถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ ซีนาริโอหรือเหตุการณ์ไหนอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างอ่ะแน่ๆแหละฝ่ายความมั่นคงก็ประเมินว่ามีคนลงถนนแน่นอนจะมากจะน้อยจะมาม็อบเดี่ยวจะมาสองม็อบเท่านั้นเองเนี่ยนะครับแล้วอื่นๆล่ะจะเป็นอย่างไรบ้างหรือมีใครที่จะไปคุยดีลหรือจะมีใครรอส้มหล่นหรือไม่ก็เป็นประเด็นที่มาท่านผู้ชมครับกกต.จะอย่างไรแล้วบิ๊กป้อมอาจจะมีการพลิกมาสลับขั้วด้วยหรือเปล่าเพราะบอกว่าถ้าจับมือกับบิ๊กป้อมอาจจะมีสวเห็นด้วยกับการเป็นนายกก็ได้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขยับไปดูเรื่องนี้กันท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้กกต.ต้องบอกว่าโอ้โหเหมือนมีลานเผามันเผาเผือกอยู่ข้างหน้าเลยเพราะว่าเผือกร้อนหลายอันเหลือเกินฮะที่อยู่ในขั้นตอนในมือของกกต.เรื่องหุ้นเนี่ยนะฮะของคุณพิธาหุ้น ไอทีวีนี่แหละแล้วก็มีเรื่องไปถึงยุบพรรคเนี่ยนะฮะคือมันต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งอีกระยะหนึ่งรวมไปถึงที่มีนักร้องไปเนี่ยสามสำนวนเรื่องหุ้นเนี่ยก็ตีตกไปแล้วแต่ไปต่อมาตราหนึ่งห้าหนึ่งแทนแล้วเนี่ยนะฮะรู้ทั้งรู้แต่ฝืนลงสมัคร แล้วก็มีเรื่องของเตรียมเลือกรับรองสสนี่ยังไม่ได้รับรองนะ
อืมค่ะ
รับรองที่รับรองไปนั่นคือรับรองผลการนับคะแนนแต่ยังไม่ได้รับรองสสเลยแล้วเดี๋ยวจะต้องมีการเปิดประชุมสภากันแล้วเนี่ยแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวภายในปลายเดือนมิถุนายนนี่แหละก็น่าจะทยอยรับรองได้เยอะเลยทีเดียวนะครับก็คือตามที่มีข้อกำหนดในการเปิดประชุมสภาคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน
ค่ะ
ทีนี้ฮะแล้วก็มีเลือกประธานสภาอีกอย่าลืมนะนี่เพื่อไทยกับก้าวไกลยังคุยกันไม่ได้ก่อนหน้าที่เจอกันแปดพรรคเนี่ยก็บอกพรรคอื่นสต็อปหยุดเอาไว้ก่อนเลยอย่าพุ่งยุ่งขอสองพรรคนี้คุยกันก่อนแต่ณวันนั้นจนวันนี้ยังไม่มีข้อตกลงว่าพรรคไหนใครเล่าจะได้นั่งประธานสภาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนที่จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต้องโหวตเลือกประธานสภาให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะแล้วพอถึงคิวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันต้องฝ่าป้อมปราการ สองร้อยห้าสิบ สวไปให้ได้ซะก่อนนะคะตามรายงานตอนนี้มีประมาณ สิบหก เสียงนะสวที่ก้าวไกลไปจีบมาไม่รู้ว่าจะได้มากกว่านี้หรือไม่อย่างไรแต่สุดท้ายถ้าสำเร็จนะคะผ่านด่านเรียบร้อยแน่นอนละค่ะนายกรัฐมนตรีก็ต้องชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกคนที่สามสิบแต่ในมุมตรงข้ามถ้าไม่ผ่านมันผ่านทางตันไปได้แปลว่าไม่สำเร็จนะคะอาจจะมีการแจ้งเกิดรัฐบาลสลับขั้วเกิดขึ้น
ฮะเอ้อันนี้หลายคนก็พูดกันมาบ่อยอ่ะขยับไปอีกนิดท่านผู้ชมฮะมันจะมีแบบไหนอย่างไรบ้างอ่ะคุณไพศาลฮะเมื่อกี้ก็มีบอกแล้วใช่ไหมครับว่า มันมีหลายเรื่องเลยที่คุณพิธาจะไปไม่ถึงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณพิสารก็บอกลุงป้อมเนี่ยเปิดใจให้เชื่อสักครั้งเลยการเมืองมันไปไกลแล้วประชาชนก็ตื่นตัวอำนาจนิยมเนี่ยตามไม่ทัน
ค่ะ
ก็ให้เชื่อเลยฮะว่าประสบการณ์ความจริงใจลุงป้อม นำพาประเทศก้าวข้ามความขัดแย้งเดินหน้าประเทศไทยได้อันเนี้ย คุณไพศาลมั่นใจว่าลุงป้อมพาไปได้แต่ไม่รู้ด้อมส้มเขาจะมั่นใจหรือเปล่าแต่เอาละคุณไพศาลบอกถ้าจะก้าวข้ามความขัดแย้งเพราะว่าบิ๊กป้อมก็นำเสนอมาตลอดใช่ไหมว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้งเป็นโจทย์ละกันนะว่าคนที่เลือกมาหรือคนที่ลงคะแนนเขาคิดยังไงแต่คุณไพศาลบอกทำได้นะ
ใช่ ใช่คุณไพศาลบอกว่ามีสอง solution ตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าจะออกแบบไหนแกใช้คำว่าหวยจะออกแบบไหนถ้าเป็น A สูตรแรกเนี่ยแปดพรรคบวกพลังประชารัฐและบวกภูมิใจไทยจบเลยนะแต่ขณะเดียวกันรวมไทยสร้างชาติจะกลับมาเป็นฝ่ายค้านส่วนสูตรที่สองสูตร B แกบอกเพื่อไทยภูมิใจไทยบวกกับพลังประชารัฐบวกกับพรรคเล็กนะคะก้าวไกลกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะเป็นฝ่ายค้านฉะนั้นจับตาดูให้ดีนะคะ A กับ B เนี่ยหวยจะออกรูปแบบไหนสูตรไหน
แหมแต่สูตรไหนรวมไทยสร้างชาติก็ไปเป็นฝ่ายค้านแค่จะมีก้าวไกลด้วยหรือไม่เพราะถ้าเกิดหยิบยกขยับภูมิใจไทยมาร่วมรัฐบาลต้องถามว่าก้าวไกลมาตรฐานเขาจะยอมปรับจะยอมเปลี่ยนหรือเปล่านะครับไปต่อท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นฉากทัศน์คุณไพศาลนะครับอีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดคุณจตุพรพรหมพันธ์ เพื่อไทยจะฮุบประธานสภาฮะเพื่อจะหาโอกาสย้ายฝั่งไปหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงก็คือขั้วรัฐบาลเดิมในตอนนี้ฮะ
ค่ะ
แล้วดึงบิ๊กป้อมมาเป็นนายกแลกสว ก็คือมั่นใจว่าถ้ามีบิ๊กป้อมอย่างที่บอกเลยเอ๊ะอาจจะมีสวปันใจมาด้วยทีนี้มันน่าจะผ่านสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าบิ๊กป้อมย้ายฝั่งจริงๆก็ต้องตั้งคำถามว่าและบิ๊กป้อมจะมาด้วยเหตุผลกลใดหรือจะไปคุยอะไรตำแหน่งไหนที่จะทำให้บิ๊กป้อมเนี่ยมาสนับสนุนนะครับ
เจ้าตัวเพิ่งให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่เองล่าสุดนะคะนักข่าวถามว่ามีโอกาสจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าถ้าก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จแกบอกไม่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 ท่าสิเพราะตอนนี้มันเป็นหน้าที่ของก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่
ครับอ่ะอันนี้ก็เป็นมุมคุณจตุพรพรหมพันธ์ไปอีกท่านผู้ชมฮะ ทำไมหลายคนถึงพูดถึงเรื่องนี้เยอะเหลือเกินเนี่ยนะครับเอ๊ะบอกว่ามีการไปดิวลับจะสลับขั้วจะมีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ถามว่าทำไมนักข่าวสายการเมืองหรือคอการเมืองเขาเชื่อแบบนี้หรือเขาคิดเรื่องแบบนี้คุณทักษิณเองก็ปฏิเสธมาตลอดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าบอกมันไม่มีหรอกไอ้ดีลเพื่อไทยพลังประชารัฐแต่ถ้าเกิดพูดแล้วเนี่ยคนก็ไม่เคยเชื่ออีกเวลามีใครออกมาพูดเพราะเขาบอกว่าเอ๊ะมันมีคนใกล้ชิดบิ๊กป้อมเนี่ยสนิทสนมสายสัมพันธ์อันดีหรือเปล่ากับทางจันทร์ส่องหล้าเพราะฉะนั้นบางคนบอกอ๋อใช่บิ๊กป้อมไม่ได้ไปคุยเองแต่ไม่รู้คนใกล้ชิดบิ๊กป้อมไปคุยหรือเปล่าอ่ะเขาก็สงสัยกันแบบนี้
อืม ใช่แต่ขณะเดียวกันมันก็มีมุมรายงานมานะคะบอกคุณหญิงเองก็ไม่ได้มีการติดต่อกับบิ๊กป้อมเลยนับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงปี สองพันห้า ห้าสิบเจ็ด แล้วขณะเดียวกันน้องชายของบิ๊กป้อมเนี่ยนะคะก็บอกไม่ค่อยได้สนิทน่ะคือเป็นเหมือนแค่คนรู้จักกันเท่านั้น
อ่าอันนี้ก็เป็นแหล่งข่าวนะฮะของทางเนี่ยฝั่งนี้เขาก็บอกว่าจริงๆเรื่องคุณทักษิณจะกลับไทยนะมันก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวของคุณทักษิณบอกไม่ได้มีการคุยกันไม่ได้มีดีลข้ามขั้วขนาดว่าวันก่อนใช่ไหมที่เป็นข่าวบอกว่า
ทานข้าวนะ
คุณหญิงทานข้าวกับคุณเอ็มคุณอุ้งอิงเนี่ยยังต้องส่งสัญญาณผ่านสื่อเลยจากข่าวนั้นน่ะไม่อยากให้คุณทักษิณกลับประเทศในช่วงนี้
ค่ะ อืม
คือก็บอกนี่ไงขนาดว่าเขาจะส่งข้อมูลส่งข้อความหากันยังต้องผ่านสื่อเลยและจะไปมีดงมีดีลอะไรก็ปฏิเสธว่ามันไม่น่าจะมีหรอกไม่ได้สนิทใกล้ชิดไม่ได้เจออะไรกันบ่อยขนาดนั้นอ่ะว่ากันแบบนี้ละกันท่านผู้ชมครับแต่แน่นอนว่าคอการเมืองหลายคนนักข่าวการเมืองหลายท่านเอาไม่งั้นจะมีถามบิ๊กป้อมเหรอว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างเป็นแคนดิเดตพลังประชารัฐจะมีโอกาสไปนั่งนายกไหม
ค่ะ
ก็ยังมีคำถามแบบนี้ได้เลยใช่หรือไม่นะครับการเมืองไทยท่านผู้ชมครับกว่าจะมีการรับรองผลการเลือกตั้งกว่าจะมีการเลือกประธานสภากว่าจะมีการเลือกนายกพูดเลยฮะถ้าเป็นมวยเนี่ยตอนนี้ยังแค่ลองเชิงกันเดี๋ยวรอจังหวะชกจริงฮะว่าใครจะชนะน็อกหรือใครจะแพ้น็อกครับ
ค่ะ